เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่บ่นว่าทำไม่ได้ จริงๆแล้วคือเขายังไม่ได้ลงมือทำเลย ความเชื่อที่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้บางอย่าง ก่อนที่เราจะได้ลองทำอีกลุงตี่คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่บ่นเหล่านี้บางอย่างมันแก้ไขไม่ได้หรอกครับ เพราะเขายังไม่เคยลงมือทำหากคุณพบความท้าทายใหม่ๆ บางทีคุณอาจจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ หรือปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรประจำวันของคุณทุกคน เช่นเดียวกันครับ เราหลายคนมีปฏิกิริยาแรกในบางเรื่องที่เราเห็นแล้วเราบอกว่าฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอกฉันทำไม่เป็นหรอกลุงตี่คิดว่าขีดจำกัดเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ความล้มเหลวที่มันมีนะครับ มันมีรากฐานมาจากความกลัว ความไม่แน่นอน แล้วเราจะทำยังไงครับ เมื่อเราคนใดคนหนึ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่เราเป็นนะครับลุงตี่อยากจะบอกเลยว่าลุงตี่เองก็เคยเป็นแบบนี้ แต่ขั้นตอนแรกคือ เราต้องรับรู้ก่อนว่าคำกล่าวแสดงความไร้สามารถเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเป็นเพียงแต่กรอบความคิดจากความกลัวของเรา สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องแยกแยะระหว่างความสามารถเรา ความพยายามเรา กับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นและความกลัว สิ่งที่เราไม่ได้พยายามเนื่องจากความกลัวหรือความโกรธ มันเกิดจากความเข้าใจที่เรามีไม่พอ ความคิดเห็นที่ลุงตี่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่าเราต้องท้าทายกรอบความคิดนี้ให้ได้ เราต้องให้กำลังใจตัวเอง เชื่อมั่น บอกตัวเองว่าเราดีพอ เราลองพลิกมุมมองใหม่ ให้เปลี่ยนจากทำไม่ได้เป็นยังไม่ได้ทำเลย และเรากำลังจะทำมัน การเปลี่ยนแปลงทางภาษากาย ภาษาที่เราพูดออกมา มันละเอียดอ่อนมาก มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของเรา ต่อแนวทางของเราในการรับมือความท้าทาย มันเปลี่ยนสิ่งที่กีดขวางความสมบูรณ์แบบ ให้กลายเป็นสิ่งที่แค่กีดขวางเราชั่วคราวเท่านั้น เพียงแต่เรามีความคิดเป็นบวกที่เราจะทำมันลุงตี่เชื่อนะครับว่าทุกความพยายามทุกการทดลอง มันเป็นก้าวหนึ่งสู่ความเอาชนะความสงสัยในตัวเอง การเรียนรู้ การปรับตัว การเติบโต มันเป็นการเดินทาง มันเป็นการเดินทางจากทำไม่ได้สู่ความสามารถที่ได้เริ่มต้นทำมันแล้ว เริ่มต้นด้วยความเต็มใจที่จะลองทำมันสิครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การสนับสนุนซึ่งกันและกันในความพยายามเหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญ จงเป็นเสียงที่ตอบโต้ข้อสงสัยด้วยการให้กำลังใจ แบ่งปันเรื่องราวของความล้มเหลว ที่กลายเป็นบทเรียนเรา และบทเรียนเหล่านี้ปูทางไปสู่ความสำเร็จ และเราก็ได้แชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับคนอื่น ให้ทุกคนลองเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ความสำเร็จใหม่ๆ และการรับรู้ที่ว่าเรามีความสามารถเพียงพอ และความสามารถเราจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน อย่าจำกัดตัวเองด้วยคำว่าฉันทำไม่ได้แทนที่จะทำเช่นนั้น ให้เรามาเสริมกำลังของตัวเอง สร้างพลังของตัวเอง สร้างกรอบความคิดที่ว่าฉันยังไม่ได้ทำแต่ฉันเต็มใจที่จะลองทำมันนะตอนนี้ ก่อนจากกันไปบอกลุงตี่หน่อยนะครับว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถย้ายถิ่นฐานไปอยู่อาศัยบนดาวอังคารได้ไหม ใครคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้บ้างครับ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ คุยกับลุงตี่หน่อย อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO